อย่าฝากความหวังไว้กับฉัน เพราะว่าฉันไม่เป็นทุกสิ่ง อย่าฝากความหวังไว้กับฉัน เพราะว่าฉันไม่เป็นทุกอย่าง เธอจงตั้งใจทำด้วยใจของตัวเอง เธอจงตั้งใจทำด้วยใจของตัวเอง แล้วเธอจะรู้จะเห็นทุกสิ่งอย่าฝากความหวังไว้กับฉัน เพราะว่าฉันไม่เป็นทุกอย่าง อย่าฝากความหวังไว้กับฉัน เพราะว่าฉันไม่เป็นทุกสิ่ง เธอจงตั้งใจทำด้วยใจของตัวเอง เธอจงตั้งใจทำด้วยใจของตัวเอง แล้วเธอจะรู้จะเห็นทุกอย่างอย่าฝากความหวังไว้กับฉัน เพราะว่าฉันไม่เป็นทุกสิ่ง อย่าฝากความหวังไว้กับฉัน เพราะว่าฉันไม่เป็นทุกอย่าง เธอจงตั้งใจทำด้วยใจของตัวเอง เธอจงตั้งใจทำด้วยใจของตัวเอง แล้วเธอจะรู้จะเห็นทุกสิ่ง